ยังไงครับเนี่ยนะลูกนะ เอาบิว กัดเข้าไปไหนกัดเข้าไปไหน เข้าไปไหนนู่นเข้าไปไหนนู่นยิงไหมยิงไหมเข้าไปนู่น เข้าไปไหนน้ำในสนาม
เข้าชนะเลย เข้าชนะ
โอ้ยยิงเขายิงครบห้าคนเลยใช่ไหม
ใครยิงก่อน
ไม่หลบนะไม่หลบ
ฝั่งละห้าคนใครยิงก่อน
อันนี้คนที่ห้าใช่ไหมของเรา
ใช่คนที่ห้า กรุงเทพยิงก่อนเลย จบเลย
ไม่หลบ
เรียบร้อย เป็นนครศรีธรรมราชครับผ่านเข้าชิงเหรียญทองนะครับ นครศรีธรรมราชครับผ่านเข้าชิงชนะเลิศ
เดี๋ยวไปถ่ายผู้ว่าก่อน
นครศรีธรรมราชครับเข้าชิงเหรียญทองนะครับฟุตซอลชายนะครับ นครศรีธรรมราชเข้าชิงเหรียญทองนะครับ เสมอในเวลาห้าต่อห้าครับนครศรีธรรมราชครับชนะจุดโทษห้าต่อสี่นะครับ เข้าไปชิงเหรียญทองนะครับส่วนกรุงเทพมหานครได้เหรียญทองแดงนะครับ
นครศรีทำได้ครับ เหรียญประวัติศาสตร์เราจะเอาเหรียญทองกลับนครศรีธรรมราชครับผม
ท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหม ท่านผู้ว่าครับให้สัมภาษณ์หน่อยครับให้สัมภาษณ์หน่อย
ครับ
ครับผม
ก็
แนะแนะนำตัวนะครับท่านผู้ว่า
เราก็เป็นทีมม้ามืดนะ ม้ามืดตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับแต่เรียกว่าเล่นเกือบไม่แพ้ใครเลยนะแต่ผมให้กำลังใจตลอดอย่าไปกลัวนะครับอันนี้คือกำลังใจที่สำคัญที่สุดวันนี้ถึงบินมามาดูผมเป็นอดีตผู้ว่านะเกษียณไปแล้วห้าปีแต่ให้การสนับสนุนเขาอยู่นะครับก็จากบ้านนอกนะฮะมาไกลนอกนั้นนี่เขาทีมในกรุงเทพปริมณฑลหมดเลยนะครับเขาก็ คุณกรุงเทพมหานครนะฮะที่เล่นได้มีสปิริตยุทธวิทยาครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแฟน
นี่ครับก็เป็น ครับผม
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เฟซเฟซเฟซบุ๊กไลฟ์
ทั่วประเทศนะครับที่เข้ามาเชียร์นครนะครับผม
ครับ ครับผม
เด็กบ้านบ้านเด็กเด็กลูกท้องต้องครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับครับ โอเคครับผมก็เป็นบรรยากาศ จบการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศคู่แรกคู่ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายทอดสดนะครับทางเพจ เฟสบุค Live ครับ เฟสบุค Live จะไลฟ์สดให้คู่เอกของรายการนะครับระหว่าง อ่างทองครับสมุทรสาครเจอกับอ่างทองนะครับในคู่ต่อไปครับติดตามรับชมถ่ายทอดสดทางเพจ เฟสบุค Live นะครับแฟนๆครับเนื่องจากว่าคู่ระหว่างกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ทางด้านของ ทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีทาง ทีมงานถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ตแล้วก็ เอ เอส พี นะครับมาทำการไลฟ์สดนะครับเราก็ ต้อง ให้พื้นที่นะครับสำหรับทาง ฝ่ายจัดการแข่งขันไปนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งเพจก็จะเป็นของทางฟุตซอลหัวถนนวิทยานะครับเราได้ทีมเข้าไปยืนรอชิงแล้วนะครับฟุตซอลชายนะครับ เป็นนครศรีธรรมราชครับตัวแทน จากภาคสี่นะครับไปรอชิงกับผู้ชนะของคู่นี้ครับระหว่างสมุทรสาครกับทางด้านของอ่างทองครับเดี๋ยวเวลา สิบห้านาฬิกาครับคู่นี้จะเริ่มคิกออฟทำการแข่งขันนะครับโอเคครับผม